สวัสดีจ้า สวัสดีชาวสวนทุเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ชาวนาน้ำเนาะ <laughs> เมื่อนี้แววมาตัด ตัดใบข้าวค่ะพี่น้อง นี่ ตัดแล้วแล้วทั้งธงเลยจ้ะ แต่ว่าตอนตัดนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนถือกล้องให้เนาะ เออเป็นอย่างจังต้องตัดว่าติ อันนี้แววพึ่ง คิดเอาเองด้วยตัวของเจ้าของเนาะ จังเห็นหลายๆคลิปเพิ่นนั่นแหละเพิ่นที่เพิ่นตัดหญ้ากันใน YouTube อ่ะ ส่วนมากเพิ่นก็ สิตัดเพราะว่าหญ้าหลาย อ่าแล้วก็ควรสิตัดช่วงเอ่อก่อนก่อนเข้าสิ มานก่อนเข้าสิเอ่อตั้งท้องว่าซั่นเถอะ เอ่อตัดเสร็จก็ต้องเอาน้ำลงเพื่อที่สิให้หญ้าตาย อันนี้คือใน YouTube ของเพิ่นนะคะ แต่สำหรับแววนี้เป็นนาโคกระบบน้ำก็บ่ค่อยดีเท่าใดดอกจ้ะพี่น้องอาศัยฟ้าอาศัยฝน แต่ว่าเป็นอย่างแววจังตัดไปติ ปีที่แล้วนั่นแววหลังจากที่แววกลับมาจากโคราชนะคะ กลับมากลับมาทันพวกอ้ายพวกพี่เพิ่นเกี่ยวข้าวพอดี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แววสังเกตเห็นก็คือ ต้นข้าวมันงามแล้วมันล้มไหมจ้ะ เวลาเป็นเวลามันเป็นรวงอะเนาะข้าวรวงแก่จัดอะส่วนใหญ่มันก็สิล้ม ล้มแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวยาก อืม แววก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าช่วงที่ข้าวมันบ่ทันได้ตั้งท้องแล้วข้าวพวกที่มัน เอ่อ ใบงามๆนี่เฮาบ่อยากให้ใบมันไหลเฮาตัดใบออก เพื่อที่สิลดอาการล้มของข้าว ตอนมันเป็นรวงแก่นี่มันสิได้บ่ เออ เอ่อ ก็เลยลองแววก็เลยต้องลองลองเฮ็ดเบิ่งด้วยตัวเจ้าของเนาะบ่มีผู้ใดให้คำตอบเฮาได้คือส่วนใหญ่ที่เขาเจ้าตัดหญ้านี่โอ้เขาเจ้าตัดใบข้าวเขาเจ้าสิตัดเพราะว่าหญ้าเยอะวัชพืชเยอะแล้วควบคุมน้ำได้ตัดเสร็จเอาน้ำลงแล้วหญ้าก็สิตาย <laughs> แต่ของแววน่ะเออ จังให้นี่จ้ะนี่พี่น้อง ที่ตัดไปเมื่อวาน ตัดเสร็จก็บ่มีน้ำเลยจ้ะบ่มีน้ำใส่ เออก็สรุปแล้วบ่ได้ตัดขาหญ้า <laughs> จุดประสงค์ของแววคือบ่ได้ตัดขาหญ้าแต่ว่าตัดเพื่อลดการล้มของต้นข้าวตอนมันรวงแก่เนาะ เอ่อถ้าถามว่าแล้วน้ำบ่มีจังซี่ข้าวสิตายบ่อันนี้แววก็ตอบบ่ได้ค่ะเพราะว่าคือจังแววว่านั่นแหละมันเป็นช่วงทดลองของแววเอง ว่ามันสิได้ผลบ่ได้ผลแบบใด ก็รอรอเบิ่งตอนมันบทสรุปก็คือตอนถึงหน้าเกี่ยวนั่นแหละค่ะพี่น้องก็จังสิได้เฮ็ดคลิปบอกอีกเทื่อนึงว่าตัดเสร็จแล้วบ่มีหญ้าเอ้ยน้ำบ่ได้เอาน้ำใส่นี่ข้าวมันสิได้ผลแบบใดจังใด แต่แววโชคดีอยู่อย่างนะคะน้ำมันเป็นนาดินทราย เอ่อถึงมันสิบ่มีน้ำแต่ข้างในใต้ดินน่ะมันก็ชุ่มนานแหมจ้ะพี่น้อง พวกอันพวกที่อยู่ไฮลุ่มพุ่นน่ะแววตัดได้ประมาณ สามสี่ มือแล้วจ้ะนั่น บางส่วนก็น้ำถึงบางส่วนก็น้ำบ่ถึงแต่ใบใบข้าวใบใบข้าว มันก็เขียวดีนะจ๊ะพี่น้องมันกำลังเกิดเนาะ นี่ หลังจากติดตัดเสร็จแล้วน้ำก็บ่ถึงคือกันจ้ะพวกนี้ แต่ว่า ใบข้าวก็ งอกขึ้นมางามได้ได้ได้ดีอะจ้ะ แต่ว่าก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คืออยู่ในขั้นตอน ทดลองของแววเอง เอ่ออาจสินอกกระแสเอออาจสินอกตำราจากเอ่อ เอ่อเกษตรกร คนอื่นๆ จากเกษตรกรอ้ายพี่เพิ่นที่เฮ็ดทดลองมาแล้วเนาะ เอ่อก็คือว่า เพิ่นตัดเพื่อฆ่าหญ้า และตัดเศษน้ำ เอ่อสิฆ่าหญ้าได้ก็คือ ตัดเสร็จต้องปล่อยน้ำลงได้พร้อมก็คือเว้าง่ายๆก็คือ เอ่อนาที่จะตัดหญ้าที่จะตัดใบข้าวเพื่อฆ่าหญ้าได้ ให้ผลดีที่สุดก็คือ นาที่เอาน้ำออกน้ำเข้าได้ เอ่อ ตาม ความต้องการของเกษตรกรนั่นเองจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ของแววนี่ นาดินทรายจ้ะ แต่กะ สิลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะพี่น้องว่า เอ่อ ตัดเข้าแบบแววนี่ หญ้าอาจสิบ่ตายนะแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่แววอยากจะทดลองเบิ่งก็คือว่า เอ่อค้าข้าว ฤดูเก็บเกี่ยว มันสิล่มบ่แล้วมันสิได้มันสิได้เป็นรวง มากขึ้นหรือน้อยลงจากที่อ้ายพี่เพิ่นเฮ็ดบ่ เออแววเฮ็ดนาปีนี้แววสิบ่พยายามใส่ปุ๋ยนะคะแววสิแววแววบ่แม่นพยายามล่ะแววสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีทั้งดินเลย แต่แววสิใส่เอ่อจุลธาตุ ของอาจารย์โลดนะคะ มาฉีดทั้งใบ สิฉีดตอนใดวะติแววสิฉีดตอน ตอนมันสิใกล้สิตั้งท้องหรือว่าอาจสิ ใกล้ฤดูตั้งท้องอะไรเนาะแววสิมาฉีด ใกล้ฤดูตั้งท้องสิฉีดเทื่อนึง ช่วงที่เขาตั้งท้องอ่อนๆมาก็สิฉีดเทื่อนึงจังซี่จ้ะพี่น้องสิลองสิลองเฮ็ดจังซี่เบิ่ง เพื่อหยังเพื่อสิลดต้นทุนของตัวแววเองนั่นแหละเนาะเพราะว่า ทำนาเพื่อกินบ่บ่ว่าได้ทำนาเพื่อขายเฮาก็บ่อยากเพิ่มต้นทุนเฮานะจุลธาตุที่ซื้อมาจากอาจารย์โลดแววซื้อมา มาใส่กับทุเรียน ซื้อมาชุดหนึ่งแปดร้อยค่าส่งอีกห้าสิบแต่ว่ามันใส่ได้เยอะเยอะค่ะพี่น้องอืมแล้วเอ่อแล้วอาจารย์เพิ่นบอกว่ามันก็ใส่ได้กับพืชทุกชนิด นาข้าวด้วย แววก็เลยพอดีแววมาทำนาปีแรกนี่แหละสิ่งหนึ่งที่แววสิทดลองเฮ็ดก็คือ ตัดใบข้าวเพื่อไม่ให้ข้าวล้มในฤดูเก็บเกี่ยว มันสิเป็น รวงใหญ่บ่เม็ดข้าวสิเต็มสิแบบใดบ่สิได้เยอะกว่าบ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำนาแบบไม่ใส่ปุ๋ยทางไม่ใส่ปุ๋ยเคมีทางดิน เนาะคะเพื่อมันเพื่อสิลดต้นทุนเฮาพร้อมแล้วก็ลดการการเสื่อมโทรมของดินเฮาพร้อมจังสิจ้ะพี่น้องอันนี้คือความคิดเนาะ โอเคจากคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดติดตามแน่ฝากกดติดตามให้กำลังใจแววแน่เด้อจ้ะเด้อ น้องใหม่หัดเฮ็ดคลิปยังยังเว้าบ่ทันได้เก่งจ้ะพี่น้องความรู้ทางการเกษตรก็บ่ทันได้มี อาชีพก่อนนั่นก็คือเป็นช่างเสริมสวยเนาะ มันก็เกิดการอิ่มตัวสุดท้ายก็ต้องได้กลับมาอยู่กับแม่ แล้วก็มาเรียนเฮ็ดเกษตร มาเรียนเฮ็ดเอ่อ นามามาเรียนปลูกทุเรียน ใหม่หมดเลยสำหรับแวว ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยเฮ็ดนาค่ะพี่น้อง บ่บ่เคยเฮ็ดนาแต่ว่า ได้กลับมาอยู่บ้านเฮาก็ต้องอาศัยตัวเฮาหลายขึ้น เงินมันหายากเฮาก็ต้องปลูกข้าวกินเองเพื่อที่เฮาสิ ได้บ่ต้องซื้อข้าวกินนะ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ